การผจญภัยของนิดา หนูผู้รอบรู้ นิดาสอนบวกเลข เมื่อกลับถึงบ้านนิดารีบ วิ่งไปเล่าให้คุณแม่ฟังถึงการแข่งขันบวกเลขที่โรงเรียน คุณแม่ยิ้ม และกอดนิดาแน่น แม่ภูมิใจในตัวลูกมากจ้ะ แต่นิดาก็อดคิดถึงเพื่อนบางคนที่ยังดูสับสนไม่ได้ วันรุ่งขึ้นที่โรงเรียนคุณครูอรุณให้โจทย์บวกเลขเพิ่มอีกนิดหน่อย นิดาเห็นมานะกับแก้วขมวดคิ้วมองโจทย์4บวก2เท่ากับเท่าไรนะ นิดาเดินเข้าไปหาเพื่อนๆ ให้เราช่วยไหม นิดาถามด้วยรอยยิ้ม การบวกเลขไม่ยากเลยนะ นิดาเริ่มสอนมานะ มานะลองชูนิ้วขึ้นมา4นิ้วสิ มานะทำตาม แล้วเพิ่มอีก2นิ้ว นิดาพูดต่อ ตอนนี้มีกี่นิ้วรวมกันจ๊ะ มานะค่อยๆนับนิ้วของนิดา 1 2 3 4 5 6 6 ครับ มานะตอบด้วยความตื่นเต้น นิดาหันไปหาแก้ว แก้วลองใช้บล็อกไม้ดูสิ นิดาหยิบบล็อกสีแดง4อัน และบล็อกสีฟ้า2อัน รวมกันได้เท่าไรเอ่ย แก้วค่อยๆนับบล็อกไม้ทีละอัน 1 2 3 4 5 6 6 ค่ะ แก้วยิ้มกว้าง ส้มที่นั่งอยู่ใกล้ๆเห็น ดังนั้นก็เดินเข้ามาหา นิดาช่วยสอนส้มบ้างได้ไหม นิดายิ้มและพยักหน้าอย่างยินดี นิดาสอนเพื่อนเพื่อนทีละคนอย่างใจเย็นเธอมีความสุขที่ได้เห็นเพื่อนเพื่อนเข้าใจและบวกเลขได้ถูกต้อง คุณครูอรุณเดินผ่านมาเห็นนิดากำลังสอนเพื่อนๆ ก็ยิ้มอย่างชื่นชม นิดาเก่งมากเลยจ้ะที่รู้จักแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆ